ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ เที่ยวที่ 8
<laughs> ไม่คว่ำนะคะเดินระวังระวัง
พี่อย่าให้ความเฮ้ยทำไมเราไม่เอาชามใส่ตะกร้าลอยลงมาวะ
ใช่นี่ที่เป็นชักลอกของยายน้อยแล้วเนี่ย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
อ๋อเดี๋ยวมันหกเนาะ สวัสดีครับยาย
แม่ใหญ่สวัสดีจ้า
ยายสวัสดีครับ
แขกเกลือเยอะมากเลย
อ้าวเกต
แขกเกลือน
เนี่ยดูมัน
ต่างๆสักพัก
ยายชุดสวยไหมยาย ยายชอบไหม ชอบยายบอกยายชอบ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
ท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
นี่คือแบบว่าท่านประธานของชุมชน
แล้วเราสวัสดีท่านประธานก่อน
ยังไง
ยายหนูตัดชุด
นี่
เรายังไง
เอง
อันนี้เป็นคุณยายที่รุ่นใหญ่ที่สุดของที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ อายุเท่าไหร่ครับคุณยาย โอ้ย 93
93
แม่ใหญ่แม่ใหญ่รู้จักไหมนี่เขาเป็นใครน่ะรู้ไหมเนี่ยสวยไหมสวยไหมเหรอ
ในละครค่ะ
เป็นดารา
แล้วคนนี้รู้จักไหมยาย
อ้าว
ไม่เคยเห็น นี่ยายเล่นมุก
ยายเห็นมาตามกลิ่นหมูทอด
ท่านประธานเล่นมุก
นี่แม่เธอทำขนาดนี้เลยเหรอ
แม่เป็นจานเปค่ะ
อุ้ยยิ่งใหญ่มากนะ
ไม่ ตกใจเลยแม่ ไม่ทำเยอะยังอ่ะ
เอาคุณแม่โรยตัวมาเลยค่ะ
ที่ตักนี่ไง
วันนี้ยายน้อยสวยเนาะ
ต้องบอกว่า อันนี้กินทั้งหมู่บ้านนะคะดูจากจานแล้ววันนี้เราจะกินกันทุกคนที่นี่
อ๋อที่ตักแกง เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมไปเอาให้
ขา
แม่ขาเป็นไรอ่ะ
ขาเสื่อม
ขาเสื่อมเหรอ
จ้าว่าจะไปผ่าอยู่
มันก็คือ
ต้องผ่าเปลี่ยนหัวเข่าอย่างเดียว
อยู่ๆมันก็ ต้องทำไงอ่ะแม่อย่างเงี้ย
ต้องไปเปลี่ยนหัวเข่า
หมอเขาบอกว่าไง
เขาบอกให้รอ
อ่ะแม่
สวัสดี
อายุ
นั่งข้างเกต
ท่านรอง
80 ไม่เป็นไรแม่
มันต้องวางแผนไงพี่ดู
คุณแม่นั่งกลางอ๋อคุณแม่นั่ง
ต้องนั่งข้างบนนะเนี่ยแม่นั่ง
แล้วข้าง
นี่เนาะโอ
ปิงปองขม
บน
เค
แมวหน่อยดิแก
นั่งได้โทษนะ
มาเราแจกแจงกันเลยเดี๋ยวกันเรากินแล้วหิวมาก
จานเยอะมาก
เอาเลยลูกช้อน
มา
ระบบจาน
แจก
คุณแม่เดี๋ยวหนู
ยังไง
ช้อน
จัดการเอง
เป็นเกียรติมากเลยนะคะวันนี้พี่ดูสัญญาและเกณฑ์การ
พอแล้ว
เอามา
ก้าวมาอยู่ในวง
เถิบไปหน่อย
ยินดีค่ะยินด
ไม่มีใครีกินเลยเหรอ
มาอยู่ในวง
ปิงปองมีแฟนปะ
ไม่มีว่าจากไหนพี่ดู
ทำไมไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
ใครเขาจะมาเอาล่ะเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เขามายุ่งวุ่นวายกับเราอ่ะส่วนใหญ่อยากให้เราเป็นเพื่อนเพราะเราบ้าๆบอๆ
เรามีเพื่อนใจกับคนรู้ใจอ่ะมีไหม
ก็ไม่มีแต่ว่าถ้ามีเพื่อนที่ให้ความรักกันให้ความรักกับยายน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็อยู่กันแค่นี้แต่สำหรับคนที่บอกว่าเขาอยากจะแบบ เรารักเขาแล้วเขารักเราโอ้ยเรารักกันเอยอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มี เป็นเรื่องของอนาคต
ชาตินี้ ไม่ต้องอนาคตกูไม่มีแน่นอน
นี่
ยากและ
มั่นใจเลย
มั่นใจยากหนูก็เลยถึงคติว่าถ้าวันนี้เราเจอผู้ชายที่หล่อเราต้องกรี๊ดแล้วก็บ้าคลั่งให้ที่สุดอ้ายพอวันรุ่งขึ้นจะมีผู้ชายที่หล่อกว่ามาให้เราอ้ายเสมอ
คุณปิงปองถ้าสมมติคุณทำงานประสบความสำเร็จแล้วมีรายได้คุณจะย้ายไปอยู่บ้านเดี่ยวแบบ ยังไงไหมหรือคุณจะอยู่กับชุมชนแบบนี้
คือเราก็คิดไว้นะว่าแบบเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่หรือว่าเราอาจจะเอาเงินที่เราพอจะสะสมมาอะไรเงี้ยไปซื้อบ้านเดี่ยวดีๆไหมอะไรเงี้ยก็คิดไว้ก็อยากมีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือถ้าให้ถามอ่ะถ้าเอายายน้อยไปอยู่ ไม่ไปไม่นอน
อยู่คนเดียว
ไปไหมแม่ หงอยเลยนะมันไม่มีเพื่อน
ไม่ได้
เหงา
คุย
เขาอยู่คนเดียว
ใช่ แล้วทุกวันนี้นางไม่ได้อยู่บ้านนะ
ก็อยู่ไหนอะ
นางอยู่ข้างล่าง
อยู่บ้านเพื่อน
นี่ นางอยู่ตรงนี้นางอยู่กับเนี่ยหลานๆแล้วก็
เอาอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยเหรอคะ
อ๋ออยู่กับเด็กๆกับเพื่อนบ้าน
ใช่
ไม่ค่อยอยู่ข้างบนละส่วนมากแม่จะมานั่งอยู่เนี่ย
นี้
สาวสังคมมันธรรมดา
ยังไม่สังคมขนาดนี้วันนั้นลูกนี่บอกเลยว่าไม่ใช่มีแค่ตรงนี้มีโซนข้างหลังด้วยนะจ๊ะมีดงต้นกล้วยแล้วก็มีกองสมบัติบ้าคือเมื่อก่อนนะขายของเก่าพี่ดู
อ่า
อ่า
นึกการขายของเก่าออกไหม
ก็แม่รับซื้อของเก่ามา30 กว่าปีนะ
แต่บ้านเราจะเป็น feel ว่า พวกซาเล้งพวกพี่ที่เขาไปสะสมที่อื่นมาขายเราบางทีแล้วก็กองให้มันได้เป็นตันแล้วเราก็ไปส่งโรงงาน
อ่า
แล้วพี่ดูเห็นรถที่มันแบบขนของเยอะๆป่ะแล้วเขาก็แบบมัดเชือกเอาไว้อย่างเงี้ยหนูจะเป็นคนที่แบบว่าพ่อโยนของให้แล้วหนูก็คอยจัดอยู่ข้างบน
เอาเคยเห็นเลย อ่า อ๋อ
จากเตี้ยๆ
อ่าอ่าอ่าพอ
ใช่
ก็ขึ้นไปสูงๆหนูต้องอยู่ข้างบนแล้วพอจะลงมาพ่อบอกไม่ต้องลงเกาะไปเลย
สูงก็เลยอ่า อ่า ไปอย่างนั้นเลย
เพื่อที่จะตอนไปถึงโรงงานอ่ะจะได้ดันออกมาพี่ดูแล้วหนูเป็นเด็กแล้วถนนกิ่งแก้วอ่ะรถมีแต่รถบรรทุกแล้วหนูก็อยู่แบบ4 เมตรจากน้ำทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
เห็นไหม
นึกออกมันจะกองสูงมากเพราะของมันไม่หนัก
หนูอยู่ข้างบนแล้วพ่อขับรถแบบ The Fast and Furious อ่ะเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
กว่าจะมาเป็นลูกตัวไซส์ขนาดนี้เนี่ยแม่เลี้ยงมาลำบากไหมคะ
ก็เลี้ยงเด็กพวกนี้เลี้ยงไว้ลำบากนะส่วนมากเขาก็พอโตหน่อย
โยนอะไรให้กินก็กิน
ไม่ใช่หมา
กินง่ายอ๋อโอเคโอเค
เนี่ยตอนเด็กๆนะ พวกคนมาขายของนะเรียกโบกเป็นจราจรกินไม่กินเรียกหมดเลยเนี่ย
หมายความว่าพวก
คนขายของใช่
คนขายของอะไรผ่านมาไอ้นี่โบกหมด
โบกหมดเลยกินไม่กิน
แสดงเป็นคนกินเก่ง
ยังไงหมูอร่อยป่ะ
อร่อยไหม
ยายอ่ะไม่ถึงอ่ะยายหยิบหน่อยยายหยิบหน่อย เคี้ยวหน่อยเคี้ยวหน่อย
หมูใหญ่อร่อย
เครื่องปรุงที่แบบหมดเยอะเร็วเราต้องเติมเร็วที่สุดคือน้ำตาล
เออ ทุกอย่างหวานหมด
น้ำตาล ใช่ทุกอย่างหวาน
หวานทุกอย่าง
น้ำเปล่ายังหวานเลยบางทีอ่ะ งงเหมือนกัน
ก็เกินไปก็เกินไป
เพราะคนเรื่อง
ไม่แล้วตอนมีตอนแบบเศรษฐกิจไม่ดีของแม่อย่างเงี้ยหรือตอนพ่อไม่อยู่อย่าง
ดื้อ
นางโดนชีวิตเรามันก็ไม่ได้แบบเลิศเลงอ่ะพี่ดูนึกออกไหม
เงี้ย อ่า
เราเจอหนูอยู่มันในช่วงที่แบบยายน้อยรุ่งเรือง
อ่า
จนแบบบรืดแบบแห้งเหือดแล้วกลับมาดีขึ้นอะไรเงี้ย
ไอตอนแห้งเหือดนั้นมันยังไง
เราเคยเป็นคนที่แบบว่า มีมั่งมีได้เพราะว่าความขยันหนูได้ความขยันพวกขายของมาจากยายน้อยนี่แหละเพราะตอนเด็กๆเลยที่แบบยังพูดไม่ได้ยังไม่รู้ภาษาเราจำภาพได้ว่ายายน้อยเป็นสาวโรงงาน
แม่ขยัน อืม
เป็นสาวโรงงานทำงานโรงงานเฟอร์นิเจอร์แบบตอกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเบาะอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็ขายของตามโรงงานไง
ใช่
เก็บเล็กผสมน้อยเอาทองไปผ่อนเอาเงินกู้ออกเงินกู้ตลาดมินนี่แม่จะเดินเก็บตังค์เลยนะ
อืม
ตอนเย็นเนี่ยเดินเก็บเลย
ตลาดมินเนี่ยนางจะเดินเก็บตังค์เลย
อันนั้นคือตอนเฟื่องฟู
ตอนเฟื่องฟู
ใช่ทำงานโรงงาน
แล้วตอนไหนตอนมันไม่เฟื่องมันคือตอนไหน
ตอนไม่เฟื่องก็ตอนที่แบบว่าเริ่มแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราย้ายบ้านบ่อยวะทำไมบ้านที่เราเคยอยู่มาตลอดอยู่ดีๆอ่ะแม่ไม่ค่อยกลับแล้วก็มีไอ้ใบอ่ะมันมาติดเอาไว้ว่าแบบ บ้านนี้แบบไม่ใช่ของเราแล้วนะเป็นแบบของศาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
หมายศาล
ใช่แล้วก็เป็นเด็กที่แบบสนุกสนานใช่มาตลอดแล้วแบบอยู่ดีเริ่มแบบ
บ้านโดนยึด
เริ่มมีเซลล์เป็นไอ้หมวกกันน็อกอะมาขู่เอาเงินแบบเอาเงินแม่ตลอดบางทีแม่ก็มีบางทีก็ต้องไม่มีบ้างกู้หนี้ยืมสินเริ่มย้ายบ้านบ่อยทำไมย้ายบ้านไปทำไมชีวิตเรามันเหมือนกับจะไม่ค่อยโอเค
อืม
แต่ว่ายายน้อยกับตาคมไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยนะเพราะว่าเรามีกับข้าวกินดีตลอดแล้วคำหนึ่งที่ตาคมชอบสอนก็คือ เราก็รู้แหละว่าสถานการณ์มันไม่โอเคแล้วบ้านที่เราอยู่มันไม่ใช่บ้านปูนแล้วเริ่มเป็นบ้านที่แบบเป็นพื้นไม้เป็นเริ่มสั่งเอาสังกะสีมาแปะแปะแปะแล้วอยู่ตามสถานที่มันเวิ้งว้างอยู่อันเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเป็นแบบอาศัยที่เขาแล้วก็เอาไม้มาทำให้มันดีอะไรเงี้ยแต่ตาคมจะสอนเสมอว่าจากนายกรัฐมนตรีไหมอ๋อรู้จักพ่ออะไรเงี้ยบ้านเขาไม่มีกินแบบนี้หรอกเมื่อเขามีน้ำพริกกะปิกินอย่างนี้หรอเขามีผักสดให้กินเยอะๆอย่างนี้หรอ
อ่า อืม
คือพ่อสอนให้พอใจกับสิ่งที่มีอยู่
ให้พอใจกับสิ่งที่มีแล้วเราก็เป็นเด็กอย่างนั้นมาตลอดคือไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนแล้วโคตรพอใจบางทีพอใจง่ายเกินไปด้วย
ก็ดีแล้วก็อย่างเงี้ย
แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามีความสุขนะบางทีคนที่เขามีเงินเยอะๆเขาอาจจะอยากกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวแบบ
ถูกต้อง
ทานอาหารฝีมือแม่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องเขา
มันก็
มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นะ
อาจจะไม่มีโอกาสก็ได้
แต่เขาก็ได้ไปกินอาหารที่มีความแบบ
ความสุขแบบเนี้ย
เป็น main course หรูหราไงอะไรอย่างเงี้ยก็ความสุขของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไงใช่บางคนเขาอาจจะพอใจที่ได้นอนสะพานลอยนี้บางคนเขาอาจจะพอใจที่มีรถจักรยานที่ล้อไม่เท่ากันแต่มันก็ไปเดินทางถึงบ้านได้มันความพอใจมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่รูปแบบของความสุขมันเหมือนกัน
อืม ใช่ แต่ของคุณคือแบบนี้ถูกไหม
ก็อันนี้ก็ happy ดีมาก
ใช่ ดีแล้วดีแล้ว
จบด้วยเพลงจบด้วยเพลงจบด้วยเพลง
ร้องเพลงนี้ให้ยายน้อยไหนขอคอร์ดหน่อย
เออ
ช่วงนี้ไม่ค่อย
มีคอร์ดด้วย
ได้เจอกับยายน้อยเพราะว่าเราอะไปอยู่หอที่มันใกล้บริษัทไม่ได้นอนกับยายน้อยแบบว่าปกตินอนกอดกันที่เตียงทุกคืนแต่ว่าหลังๆวันนี้แบบ 2-3 วันแบบไม่ได้กลับมี2คืนไม่ได้กลับมาอะไรเงี้ย
แม่ถ้าเขากิ้งทับแม่หายใจออก
แม่ก็คงจะตุยตามพ่อไปฮะ
แม่จะผลักมันอยู่เรื่อยเลยโทษนะนะ
เออ
อ่ะร้องเพลงนี้ให้ยายน้อย ให้ระหว่างวันที่แบบไม่ค่อยได้กลับบ้าน
นี่
ขอเสียงปรบมือค่ะ เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคง อยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธออย่างน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่ายายน้อยคงสุขดีอยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน
เออ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา
ลองฟังค่ะ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง
ศิลปินจริง
และบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงยายน้อ อยคิดถึงยายน้อยเหลือเกิ
กอดกันหน่
นโอ้ย
ระวังล้มระวังล้มระวังล้ม
อย อย่าทับอย่าทับอย่าทับ
โอ้ยอยากได้เมียเหลือเกิน
โอ้ยน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆก็เป็นความอบอุ่นนะคะ
เผื่อใช้เพศเดิม ค่ะ
คุณยังจะขายเสื้อผ้าไหมหลังจากที่มีงานบันเทิงงานแสดงแล้ว
หนูอยากไปขายของนะเพราะว่าการขายของมันเหมือนเป็นเรื่องบังหน้ามากกว่าพี่ดูแต่สิ่งที่เราได้เจออ่ะ
อืม
คือการได้พบปะผู้คนได้รับฝีปากอะไรเงี้ย
ได้รับฝีปาก
แล้วพอเรารับฝีปากกับคนเยอะๆอ่ะมันเหมือนเป็นแรงให้เรามีมุกเหมือนแบบ
เอามาใช้ในการทำงาน
มี มันในการทำงานได้แต่แบบหลังๆเราไม่ได้ไปเลยคนก็ด่าเราอะไรเงี้ยเราก็คิดถึงเหมือนกันแต่มันไม่ว่างจริงๆ
นี่ ไม่ได้ลืมกำพืช
คุณขายเก่งขนาดไหน
ก็ขายทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะมีอะไรให้ขายก็ขายหมด
เห็นทีมงานเขาบอกว่าคุณไปโม้ว่าอะไรก็ขายได้จริงไหม
หนูสามารถเอาหินน่ะมาพ่นสีแล้วก็หลอกคนว่านี่คือหินประจำราศีให้คุณนำมาวนรอบใบหน้าและพูดคำว่าโอโรวาเตโอโรวาเตกอกตาขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน นางก็ซื้อของหนู
จริงป่ะ
โกหกยังไม่ลองยังไม่เคยลองคิดว่า
เพราะกำลังจะบอกว่าอันเนี้ยเอาตำรวจมาจับมันเลย
เออใช่
ได้ไหม
อันนี้คือ
อันนี้คือหลอกลวงฉ้อโกงสุดๆ
หลอกลวงประชาชนเลย
มันความพอใจไงพี่ดูหนู
คุณมั่นใจว่าฝีปากคุณเนี่ยเอาเสื้อผ้าเอาอะไรไปขายขายได้หมดขายได้แน่ๆ
ลองดู
แน่ๆเลยนะ
ลองดู
จริงอ่ะ
เละไม่เละเดี๋ยวรู้
ในเวลาเท่านี้คุณต้องขายได้เงินเท่านี้ทำได้ไหม
เฮ้ยต้องได้ดิต้องได้ดิ
ลองดู
ได้เด้
ขนาดตัวนี้ยังจะขายละ1,200เลยคิดเอาละกันเดี๋ยวนะมีรูด้วยอ่ะ
ได้
ก็มันดูมันตอนมันตัดสิ
มันเป็นเหมือนกับว่า
อ๋อนี่คือลายผ้าใช่ไหมคะ
มันลายผ้าที่ผ่านการคิดมาแล้ว
อันนี้ไม่ใช่หนูแท้อะไรใช่ไหมเนาะ
เป็นรหัสมอสมากกว่าเป็นการ ถี่ห่างถี่ห่างเลยเป็นห่างเพื่อสื่อสารรหัสมอส
ห่างไปนะอันนี้ห่าง
อ่ะเรากิน
สมมติอันนี้ไปขายเท่าไหร่ถามจริงตัวเนี้ย
มากนะ
ถ้าตลาดนัดเนี่ย ก็จะได้ประมาณ650แต่ถ้าใช่แต่ว่าถ้าเป็นในอินสตาแกรมแล้วเราก็มีการตกแต่งเอาเสือมาแปะตรงนี้2ตัวเข้าหา
ตัวนี้นะ
ยังไม่หยุดเอาเสือมาแปะ
กัน ก็จะมีความ1,200 ได้ 1,250
ข้างบนก็จะเอาเสือมาแปะ
อ๋อถ้าเพิ่มอีกนิดนึงอาจจะ1,200ได้
ใช่แต่ว่าก็ต้องอยู่กันที่ว่าเขาโอเคไหมเพราะเราก็จะบอกเขาตลอดว่านี่นะผ้าซื้อมา3 เมตร 100นะแล้วก็เสืออันเนี้ยไปเอามาจากเสื้ออีกตัวหนึ่งนะแล้วมาแปะอย่างเงี้ยด้วย
อ๋อเธอก็จะบอกความจริงเขาไป
กาวยางบอกความจริง
ว่าเขารับได้ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่รับได้ไหม
เราไม่ได้
อ๋อ
มีวิกผมนะคะ
ต้องแรงให้เขาเห็น
มีกระโปรงนะคะคุณพี่ขา เฮ้ยทำไมโจทย์ยากอ่ะ
ขายไม่ได้หรอก เอาสิว่าใครจะซื้อ
ถั่วด้วย หรือว่าอยากกินถั่วดำอันนี้มีถั่วลิสง
เฮ้ยหน้าพี่เขาดูอยากต่อยมากเลย
สนใจไหมคะ